สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเดิมเลยนะคะคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยหญิงมานั่งอยู่ในรถยนต์ที่จะรีวิววันนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นรถยนต์ Ford Everest นะคะ รุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์ 2.2 เป็นตัวรุ่น Titanium Plus นะคะ และที่สำคัญเนี่ยคันนี้เป็นปี 2018 นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change แล้ว คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าออปชั่นจัดเต็มมาครบหมดแล้วนะคะคุณลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปเนี่ยคุ้มมากๆ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนค่ะ ตามหญิงไปเลยนะ คันนี้นะคะเป็น Ford Everest นะคะ รุ่น 2.2 Titanium Plus นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยออปชั่นมาครบจัดเต็มหมดแล้วนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นในเรื่องของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีตัดหมอก มี daylight มาให้ครบหมดแล้วนะคะ เซ็นเซอร์เนี่ยก็มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ คุณลูกค้า ลายแม็กของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ ลาย 6 ก้านนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยได้เป็นยางใหม่ไปเลยนะคะ คันนี้เป็นยางปี 2020 นั่นเองนะคะ ใครนำไปใช้เนี่ยสามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ที่ติดสีเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ สีก็จะสวยสด สะอาดแบบนี้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆค่ะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ คุณลูกค้าด้านท้ายก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วนะคะ ไฟตอนหลังก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยกับกล้องถอยหลัง เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ แล้วคาดด้วยขอบสีเทาแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยกับระบบฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถเปิดที่รถ หรือจะใช้ตัวรีโมทตัวนี้ได้เลยนะคะ เพียงกด 2 ครั้งติดกันนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าของเราก็จะทำงานแบบนี้เลยนะคะ เวลาปิดก็เช่นกันนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ สะดวกสบายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยหญิงแถมในเรื่องของตัวพรมชุดนี้อย่างดีให้เลยนะคะ แบบนี้เข้ารูปรอบคันเลยนะคะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในห้องโดยสารกว้างมากนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดที่มีซันรูฟนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะมาด้วยเบาะหนังสีครีมนะคะ นี่เลยค่ะ และก็มาด้วยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ คุณลูกค้า ภายในห้องโดยสารก็จะกว้างแล้วก็สะอาดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ นี่เลยแล้วก่อนที่จะไปเราขยับมาตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวระบบไฟต่างๆ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวปรับกระจกนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้เนี่ยสภาพสวยมากนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้เนี่ยมีระบบเตือนในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ มากมายเลยนะคะ ใครที่หาอยู่เอาไปใช้เนี่ยคุ้มมากๆนะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยค่ะ มีระบบในเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการหลับในหรือการออกนอกเลนต่างๆเนี่ยมีให้ครบหมดเลยนะคะ หน้าจอก็จะมาครบหมดแล้วนะคะ เป็นหน้าจอแท้ของ Ford เลยนะคะ มี Navigator ให้ครบหมดแล้วนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวแอร์นะคะ แอร์เนี่ยก็คือสามารถปรับอุณหภูมิแยกฝั่งได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแอร์อัตโนมัติเลย ระบบต่างๆใช้งานง่ายมากๆนะคะ คุณลูกค้า ภายในห้องโดยสารก็จะกว้างแล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงก็พาชมรถยนต์ Ford Everest นะคะ ปี 2018 เครื่องยนต์ 2.2 เป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ก็คือ Titanium Plus นั่นเองนะคะ คุณลูกค้าไปครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็มาฟังราคาพิเศษกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาที่หน้าร้านนะคะ หญิงตั้งอยู่ 998,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้หญิงเน็ตให้กับคุณลูกค้าของหญิงเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ 968,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า และราคานี้นะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 17,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ใครสนใจชอบรถยนต์สีแดงๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ มาดูรถจริงว่ารถจริงจะสวยขนาดไหนนะคะคันนี้เลย คันนี้เนี่ยไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้า เป็นรถบ้านมือเดียว ติดสีเดิมนะคะ คุณลูกค้าและที่สำคัญได้ยางใหม่ปี 2020 ไปใช้งานด้วยเลยนะคะ ต้องเรียกว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มเลยนะคะ เพราะว่าสามารถใช้งานดูแลรักษาต่างๆเนี่ยได้อย่างสะดวกสบาย ใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ใครสนใจอย่าลืมนะคะ เข้ามาจับจองมาทดลองขับได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะคุณลูกค้า ใครชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมว ต้องที่นี่เลยนะคะ ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรานั่นเองนะคะ คุณลูกค้า และก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทย อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยไม่ว่าใกล้หรือไกลนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย โทรเข้ามาหาหญิงได้เลยนะคะ หญิงพร้อมรอตอบเลยนะคะ คุณลูกค้า และวันนี้หญิงต้องไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย